ก็สวัสดีนะคะ วันนี้มา อยู่กับเจ๊จีนรถไถทองคำ V2 นะคะ วันนี้พามาดูรถไถซิ่งนะคะ ชอไก่นะคะ วันนี้เขาเอารถมาส่งนะคะ ที่พิษณุโลกนะคะ เคยนั่งมาแล้วนะคะ นี่รถแรงนะคะ เจสันก็บอกว่าต้องมีถ้ามีโอกาสนะคะ จะจัดสักคันนะคะ
เจ๊เมย์สารเสมอนะคะมา เขาบอกรถไถซิ่ง
อันนี้ทีมงานนะคะ
ใช่ไหมเจ๊รถไถซิ่งเหรอ
นี่นะคะ มาส่งบางสารเกษตรยนต์นะคะ อยู่ที่พิษณุโลกนะคะ
อาร์ตมันจะเหยียบเขาได้ยังไง ไม่เจ๊นี่แรงกว่ารถติดอีกเนาะ
โอ้อยู่นี่คงตานกเต็มเลยนี่ อยู่ที่ร้านเดียวอยู่ที่บางแสน
เดี๋ยวเราโปรโมทร้านไปด้วยในตัวเลย
<laughs> ก็กำลังจะเอารถลงนะคะ เอาเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวมาเลยนะคะ เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวมาส่งนะคะ โอ้สตาร์ทบิดกุญแจด้วยนะคะ ก็นี่นะคะกำลังจะถอยลงนะคะ
เรามัดพวงมาลัยไว้
เครื่องกัดออกเอาเครื่องกัดแล้วแต่เครื่องเนี้ย นี่นะครับก็มี หาว่า ทางติดต่อนะ
อ๋อล้อหน้ามันจะแคบกว่า รถมา อ๋อ นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้
แล้ว
เอาสีอะไร
นะ
เอาสีอะไร
เอาสีน้ำเงิน
เอาสีน้ำเงินเหรอ
จะจัดให้เขาใช่ไหม
ฮะ
จะจัดอยู่ใช่ไหม
ถามเฉยๆ
เดี๋ยวจะจัดอยู่เดี๋ยวรอเงิน
ว่าไงเจ๊จิน
ทำไมจะจัดยังไงเดี๋ยวจัดสักคัน
เจ๊จินให้เสียสันจัดอีกสักคันเหรอ
เขาอยากได้
เขาอยากได้จัดไปเลยเจ๊จินกับเสียสันนะคะ
อันนี้นะคะ ก็ ง่ายนะคะมีเทรลเลอร์ส่วนตัวนะคะ ใส่เทรลเลอร์มาเลยนะคะ
เลยมาส่งนะครับ
นี่นะคะ
ยูทูบเบอร์เต็มเลยเนี่ย
ชอไก่รถไถ ชอไก่ไถซิ่งนะคะ นี่นะคะ สวยนะคะตอนแรกเซสันบอกจะ เอาน้องแต่นขึ้นมานะคะก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเวลาไปบุรีรัมย์นะคะเดี๋ยวไม่มีอะไรทำนะคะ ให้เอาน้องแต่นไว้นู่นนะคะตังออก น่าจะ ได้จัดสักคันนะคะ
เรานั่งหลังกันเนาะ
ก็นี่นะคะโฉมน่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย อ๋อ
โอ้นึกว่าได้ขับกับใคร
ให้เขาไปกันนะคะ
ไปเลยเหรอ ไหนล่ะ
ฮะ <laughs> ไปเถอะ ก็มากันแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ขึ้นรถกับเขาไม่ทันนะคะ นี่นะคะ ยูทูบเบอร์เต็มคันรถเลยนะคะ <laughs> บรรทุกยูทูบเบอร์ไปนะคะ
ไม่สงสารคนข้างหลังเลย ค่อยไปอ่ะมันอยากพวกผมเลยแหละ
<laughs>
พี่ยกวาวเลยพี่ ถ้าจะอยู่
ครับผม
นะคะ
พี่เจก็รู้พี่เจวาวยกตรงไหนอ่ะ
สมศรียกวาวให้เขาหน่อย
ขับเคลื่อนล้อหน้า
นี่นะคะ
ที่ดับเครื่องก็ยกวาล์วเอานะครับ
แล้วล้อหลังขับเคลื่อนป่ะ อ๋อไม่ขับสี่ลูกเนี่ย
ขับเคลื่อนล้อหน้า
โอ้แถวหน้านิ่มแล้วผมนั่งกับเมื่อกี้
อืม
เป็นไงอย่าง power ป่ะ
เกียร์
นี่นะคะสวยนะคะ
ก็จะทำเหมือนไอ้โก้งไง
<laughs>
เออเท่ดีกว่า
เขาเห็นนะคะเขาก็ สนใจกันนะคะ นี่นะคะ
ไถซิ่ง
อันนี้เป็นชื่อ Facebook เลยนะคะชื่อเพจนะคะเนี่ย
ตุ้มหัวเหมือนจรวด
นี่นะคะ Facebook
เท่ดีว่ะ
ประมาณ8กลางๆนะครับ
เสสันถามราคามาแล้วนะคะ8กลางๆนะคะ
ผมจะเอาอยู่แล้วพี่ผมเห็นผมนะ
สิบล้อมาเนี่ย
นี่นะคะสวยนะคะ
ที่บ้านที่ว่าจะขายคันแรกก็ทำไมหน้าเลยแหละเขาพูดให้ผมฟังผมเอาแล้วนะ แล้วมาถามหลานแล้วบอกเอาเขาขายไปแล้วโอ้โห
ก็ประมาณ89นะครับ
89นะคะเสี่ยสัน
89นะ
ถามราคาไปเลยนะคะเสี่ยสัน
นั่นแหละนี่เขามาคุยให้ผมฟังแต่วันนั้นผมไม่ได้ไปนะที่อู่ที่ว่า นี่แหละคันนี้เลย
ก็สวยนะคะ ทำไมลากรถไถนะคะ
แต่ข้างหลังมันเป็น5 รู
มาคุยให้ผมฟังบอกเขาขายไปแล้วอ้าวแล้วมาคุยให้ฟังทำไม
ตอน4 โมงเย็น
เนี่ยนะคะพี่เอก็สนใจนะคะ
ใช่ เงินเดือนมันจะออก
เจ๊กับเสี่ยสันก็สนใจนะคะ
หายป่ะ
แต่รอที่หนึ่ง
<laughs> ฮะ
กินเสีย
ไหนไปยืนใกล้ๆจะไว้ทำรูปหน้าปก
กับวันที่16
โอ้ย หนึ่งสอง
เอารูปอีกสักคนไหม
โอเค
ทำไม
เป็นไงเมื่อกี้นี้ เป็นไงเมื่อกี้นี้
อยากได้เอาไว้ให้พ่อตาขับ
เหมือนคันนั้นไหมเหมือนคันที่เรานั่งไหม
เหมือนกัน
เหรอ
แต่คันนี้สี
เขาให้พ่อขับอีกแล้วเหรอ
เอาไว้ให้พ่อตา
จะรักพ่อตาเกินไปละมั้ง
ก็ต้องเปิดหรอกแม่เขาก็จำได้แล้ว
นี่นะวิ่งวิ่งเลยนะคะ เงาวิ่งวิ่งเลยนะคะ เราไม่ต้องอันนั้นเลยใช่ไหมพวกไม้พวกอะไรนี่ของเขาหมดเลยใช่ปะ
ฮะ ของเขาหมดเลยพร้อมเบ็ดเสร็จ
อ๋อ
คือว่าพร้อมขับอ่ะแค่เอาเครื่องไป
ใช่ อ๋อ
หาเครื่องไป
แค่เราเอาเครื่องมาใส่นะคะพร้อมขับนะคะ89เหรอ
819
89นะคะ
ไม่ต้องเอาลงเลยแค่ไปชี้อย่างเดียว ไม่ต้องเอาเครื่องลงแค่ไปชี้อย่างนี้
<laughs> เปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็เครื่องเต็มเหมือนกันนะคะ นกก็มีนะแต่ว่ามีแต่11นก14ไม่มี มีแต่นก11
ผมอยาก
ยังนี่ก็ถามอยู่นั่นแหละก็จะหาจังหวะอยู่อย่ามาเดินอันนั้นทำไมล่ะ
ทีละคน
<laughs> ชอบใจใหญ่เลยนะคะ
เดี๋ยวแหมได้เลย
<laughs> ชอบใจใหญ่เลยนะคะ
ก็ พี่สันเขา บอกว่าเดี๋ยวรอที่1กับ16นะครับ
<laughs>
เพราะว่า
ก็โอเคนะคะก็วิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด
รอที่1กับ 16 ไม่แน่ใจว่าวันไหนนะครับต้องมีสักวันที่ไปหาเสียสันนะ
ผมบอกพี่ไก่อยู่เดี๋ยวผมรอเงินเดือนออก
แชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะค
เราเดินออก
วันที่ 1 10 โมงเย็น
ะ เนี่ย อันนี้พี่ไก่นะคะ
นะครับแล้วตอนนี้สำหรับผมนะที่นั่งกันตรงนี้นะผมนี่มันไม่ได้นะ
พี่ไก่กับเจ๊นะคะ สวัสดีคะ
ก็โอ่เคเลยนะ
พี่สันสนใจนะคะ
ใจอยู่แล้ว